เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ ต่อไปมาดูข้อ 19 กันเลย ใช้ระนาบตัดทรงกลมออกเป็น2ส่วน ถ้าระนาบนี้แบ่งเส้นผ่านศูนย์กลางที่ตั้งฉากกับระนาบออกเป็นอัตราส่วน 1:3 จงหาว่าระนาบนี้จะแบ่งพื้นที่ผิวของทรงกลมออกเป็นอัตราส่วนเท่าใด โอเคครับ ก่อนอื่นวาดรูปก่อน ทรงกลมของเรานะครับ ประมาณนี้ มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีระนาบที่ตัดผ่าออกเป็นแบบนี้ เป็น 1:3 1:3 เนี่ยก็คือ 1 แล้วก็ฝั่งนี้เป็น 3 ถูกไหมครับ ซึ่งมันก็คือ 1 1 แล้วก็อันนี้เป็น 2 หรือก็คือเจ้าระนาบนี้มันแบ่งครึ่งรัศมีออกนั่นเองนะครับ ทีนี้โจทย์ถามว่าระนาบจะแบ่งพื้นที่ผิวของทรงกลมออกเป็นอัตราส่วนเท่าใด มาดูกันก่อนครับ คือโจทย์ข้อนี้เนี่ย ผมมีสูตรสำเร็จมาให้ครับ มันก็คือพื้นที่ผิวจะเท่ากับ 2 พาย r คูณกับระยะห่าง ผมให้เป็น x แล้วกันนะครับ ระยะห่างคืออะไรครับ สมมุตินะครับ ว่ามีทรงกลมแบบนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายสูตร อันนี้มีทรงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดแบบนี้ออกนะครับ เราจะได้ว่าช่วงพื้นที่ผิวตรงนี้เนี่ย ช่วงพื้นที่ผิวตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเท่ากับ2 พาย rx โดยที่ x คือระยะห่างของเส้นตัดทั้งสองเส้นนี้ครับ เป็นสูตรครับ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะไม่พูดถึงวิธีการพิสูจน์ที่มาของสูตรนี้นะครับ เพราะว่าที่มาของสูตรนี้เนี่ยพิสูจน์โดยแคลคูลัสครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาของม.ปลายนะครับ แต่เราจะหยิบมาใช้เลยนะครับ ซึ่งก็มาดูกันตรงนี้ครับ ถ้าพิจารณาที่โจทย์ของเราถาม โจทย์เนี่ยแบ่งครึ่งตรงรัศมีออกไปถูกไหมครับ ก็พิจารณาเหมือนกับว่ามันมีอีกเส้นหนึ่งเนี่ยตัดตรงนี้ถูกไหมครับ ก็จะได้ว่าระยะตรงนี้ก็คือ x ของเรานั่นเอง ซึ่งเจ้าระนาบตัวเนี้ย มันแบ่ง รัศมีของเราเนี่ย ออกเป็น2ส่วนถูกไหมครับ เราก็จะได้ว่า x ตัวเนี้ยคือ r ส่วน2ก็เอาเข้าไปแทนในสูตรครับจะได้ว่าพื้นที่ผิวของเราตรงนี้เนี่ยก็คือ2 pi r คูณกับ r ส่วน2ก็คือ pi r กำลัง2นั่นเอง ก็คือพื้นที่ผิวตรงนี้นะครับ แล้วพื้นที่ผิวของทรงกลมทั้งหมดนะครับ เป็นเท่าไหร่ พื้นที่ผิวของทรงกลมทั้งหมดนะครับก็คือมีสูตรว่า4 pi r กำลัง2ถูกไหมครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเอาไปแล้ว pi r กำลัง2แสดงว่าส่วนที่เหลือทั้งหมดตรงนี้เนี่ย ก็คือ3 pi r กำลัง2ดังนั้นอัตราส่วนก็คือ pi r กำลัง2ต่อ3 pi r กำลัง2หรือก็คือ1ต่อ3นั่นเองครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบตัวเลือก A ทบทวนอีกครั้งนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ A เท่ากับ2 pi r คูณกับ x โดยที่ x เป็นระยะห่างของเส้นตัดเนี่ย เอาไว้ใช้กับพื้นที่ผิวของทรงกลมที่ถูกตัดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ได้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลมขนาดไหนก็ใช้ได้เสมอนะครับ ซึ่งวิธีการพิสูจน์นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถ ศึกษาทางด้านแคลคูลัสแล้วก็ไป ลองพิสูจน์ดูเองก็ได้นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม